สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้ยายน้องก็อยากจะมอบเสียงเพลงนะคะ จักหนึ่งเพลง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารหาญกล้าทุกๆ นาย ขอให้ทหารทุกท่านนะจะจงแคล้วคลาดปลอดภัย และก็ขอบุญญาบารมีขององค์สมเด็จในหลวงทุกๆ พระองค์ของชาวไทยเฮา จงปกปักรักษาคุ้มครองให้ทหารหาญของไทยทุกนายจงแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเถิด ขอเชิญรับฟังสยามเมืองยิ้มจากยายน้องอิคคิวได้แล้วจ้า จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาม ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระหยิ่มถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อ ได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยหวงห้าม ข้ามเขตข้ามโขง ที่น้ำขุ่น มาพึ่งใบบุญ เมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เลื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจาน ใครลืมของท่าน นั้นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ ขอมอบกำลังใจแก่ทหารกล้าทุกท่าน และขอขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะจ๊ะ สวัสดีจ้า